เซิร์คเอาอาหารด้วยป่ะเซิร์ค
มาถมบ้านเราหมดละ
เยอะจัดเยอะจัดแจ็คเยอะจัด
หน้าแถวบ้านเราตีเริ่มเยอะ
เลยโอ้โหเต็มหนามก๊อปเลยอ่ะคิดว่ามาออกรอบนะ
เออพี่มันมามาไอ้นี่อ่ะไผ่ย่าเราอ่ะ
ไอ้แล้ว
ไม่ครับ
กระสุนมึงยังไม่ได้ให้กูเลยร้อยยี่สิบนัด
เท่าไหร่นะ
ร้อยยี่สิบนัด
เข้ารอละ
โอเคเดี๋ยวก็อย่าลืมไปแล้วนะเนี่ย
ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืมกูอยู่สอนอแล้ว
ล่างเลยผมเตรียมไว้แล้วแหละ
แล้วด้วย
เอามากูอยู่สอนอแล้ว
เลเวลล่างเลยนะครับเลเวลล่างเลยครับ
เลเวลล่างโอเค แหมความจำกูดีสัตว์ตอนกูไม่มีกระสุนนี่แหละ ทรงบิดอะไอ้เหี้ย
ต้องรอชมพูน้อง
ชมพูพี่รถชมพู
ไม่ครับ
จากนมตกน้ำพี่จากนมตกน้ำ
ว่าไงครับงง
ไม่ได้โทร
โทรมา
บ้าไม่ได้โทร
ไปแล้ว
ไม่ได้โทรเดี๋ยวกูถ่ายรูปไปดูไอ้สัตว์ โทรที่ไหนล่ะเดี๋ยวกูตบไปเหี้ยทีซีเหรอไอ้สัตว์
ได้ครับเรื่อง ต้องไฟพา
ตำรวจตำรวจ
ลองบล็อกหน้ามันไว้คันนั้นอ่ะคันตรงปั๊มมันจะทิ่มแล้ว
กลับลงมาสามคน
เอาขอไฟใหญ่บ้านหน่อยไฟใหญ่บ้าน
ระวังรถเป็นล็อกนะ
ขอโทษครับ
ของซ่อมหน่อย
ฝูงซอมบี้ที่แบบอูบ้าข้างจัด
ที่จริงอ่ะกูผิดแต่กูถือคติประจำตัวว่ารถกูแพงกว่ากูไม่ผิด
โอเคครับลุง
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยลักกี้ลักกี้หนามย่าลักกี้หนามย่ามาเร็ว สองคนสองคน ลงรถลงรถลงรถ
งานชุดยอ ยี่สิบครับยี่สิบครับ ทำอะไรแบบแย่เลยเนี่ย ธรรมดาครับผมเพื่อนตำรวจเห็นไหมผมมาผมมาขอกระสุนกับตำรวจเห็นปะ ไอ้เหี้ย แป๊บนึงเอาใหม่เอาใหม่ เนี่ยผมเนี่ยแรปเพื่อนผมน้องผมเนี่ยผมก็สอขอกระสุนจากแรปครับแรปให้มายี่สิบให้ให้ร้อยยี่สิบนัด ธรรมดาแหละครับเพื่อนกันพี่น้อง
ยี่สิบแม็กนะครับ
ก็ร้อยยี่สิบนัดอะครับ เพื่อน โอเค
อันนี้ก็จะลืมแล้วนะครับเนี่ยเป็นเดือนเลยแล้วเนี่ย
ไม่ไม่เกินแล้วเกินไอสัตว์เกินไอ้เหี้ยสามสี่เดือนด้วย
แล้วไปนึกออกได้ไงครับเนี่ยผมแล้วนะครับ
ก็ไม่มีไง เลยนึกออก ธรรมดาครับ ขอของจากเพื่อนก็อย่างนี้แหละ
ลุงใส่เยอะเดี๋ยวก็โดนยึดอีกแหละครับ
ยึดได้ได้ดิ ธรรมดาครับเพื่อนกัน มาขอกระสุนใช้อะพอดียิง แอล เค แบบหมดไปแล้วอะก็เลยมาขอตำรวจครับ
จ่อยิงเลยบนบ้านเรา
ธรรมดาเนาะ
เนี่ยหรือว่า
เดี๋ยวก็เพื่อนกันอะน้องกันอะพี่น้องกันอะรู้จักกันมาตั้งนานก็
ไปยังพี่ในบ้าน
ตำรวจน่าจะหมั่น แอล เค ครับเลยเอากระสุนมาให้ผมอะไรประมาณเนี้ย น่าจะหมั่นไส้ แอล เค อยู่ก็เลยแบบแบ่งกระสุนมาให้ผมไปยิง แอล เค ต่อเดี๋ยวหมดเดี๋ยวค่อยไปขอต่อ แก๊ง ขึ้นต้นว่าตัวเจ ขอของตำรวจเพราะว่าเป็นพี่น้อง เอ้ย
ขอโทษครับ
ไอ้หนม
นี่ด้วยเหรอครับพี่มาดีพี่
ของซ่อมเลยพังเลยทีเดียวเนี่ย ขับรถภาษาอะไรเนี่ยมีตาป่ะ
แล้วครับ
เนี่ยทรงแอคด้วยเหี้ยทรงจีบสาวชัวร์มึงมีแฟนยัง
ลุงลุงเต็มนะ
เอามาอีกอันนึง มีแฟนยัง
ยังไม่มีครับ
เออเดี๋ยวมึงก็ได้เองแหละ โอ ซี ด้วย โอ ซี มียัง
ยังไม่มีครับ
บ้านขับรถอะไร
ยังยังเรียนอยู่เลยครับ
อ่ายังเรียนอยู่หล่อไหมหล่อไหมตัวสูงเท่าไหร่สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบสี่ครับ
โอ้ยร้อยร้อยเจ็ดสิบสี่ในสูงเนี่ยชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อล็อกกี้ครับ
แนะนำตัวเองดิ สาวๆชอบสเปคสาวๆแบบไหนเผื่อเขามาสนใจในตัวมึง แต่งตัว
ไม่ไม่เป็นไรครับ
แต่งตัวสลอเชียร์เดี๋ยวลงมาใหม่ดิ เย็ดหล่อเกิน
ขอหน่อยได้ป่ะ
เก็บพี่เอาเอารถตำรวจไปไหม
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ไม่ไม่ไม่
ไอ้เหี้ยทรงเนี้ยทรง โอ ซี สัตว์ทรงมุ่ง โอ ซี ทรงมุ่ง โอ ซี เนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ผมฟันธงเลย
อยู่ใกล้อยู่เนี่ย
เออแปดสามสองนะเรียกว่า
อยู่กระลาดกลางตอนนี้
มาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
เพื่อน
ถล่มบ้านมาถล่มบ้าน
นะ
กินไปไวนะกินไปไวนะ
เยอะโอ้โห
แจ็คแมงล่าเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอดในพาวนะแป๊บนึง
เอาละครับนี่คือตำรวจ นี่
เฮีย เฮีย โดนเฮียอะไรอยู่เนี่ย ไอ้เฮียโอ้ย
ไม่โทษโทษเจทีโทษ
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนคนมาตีเลยเปลี่ยนคนมาตีเลย
เออ
โอ้ยไม่ได้อะแจ็คน้องไอ้เหี้ย
เหี้ย มึงก็เป็นกูตายทีน้อย
โอ้ยลุกก่อน
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เอาละครับนี่คือตำรวจเมืองแฟมนะครับผมที่ไม่เคยบุกบ้าน เจ เค เลยเรามาดูกันนะครับผมนี่คือตำรวจเมืองแฟมที่ไม่เคยบุกบ้าน เจ เค นะครับเรามาดูกันครับผม
ไปเอาแจ็คไปด้วยแจ็คไป
ช้า ตอรอบุกช้าจังครับบ้านนี้ทำไมบุกช้าขนาดนี้
ไม่ไม่ไม่เพราะว่าไม่ เจ เค เอียงเอียงไงไม่ใช่ตำรวจตำรวจเอียงให้ เจ เค ไง
เออบุกช้าเหลือเกิน
เลยโคตรเอียงเลยฮะ
เฮียไม่มีครูดาวเข้ามึงเข้าเป็นเซเว่นเลยเฮีย วันนี้กี่รอบแล้วมึงได้นับบ้างไหมเนี่ย อย่าล้อไปจริงๆไอ้เฮีย
อ๋อนี่ครับเห็นไหมเขาไม่ไล่ เจ เค ออกจากบ้านด้วยนะครับคุณตี เขาเอียงนะเนี่ยเขาไม่ไล่ เจ เค ออกจากบ้านด้วยนะครับ คุณตีครับ
เออ จริงดีจริง ไอ้เฮีย
อันนี้อันนี้อันนี้บ้านใช่ไหมครับเนี่ย อันนี้อันนี้บ้านใช่ป่ะอันนี้อันนี้คือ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 บ้านนะ นี่อันนี้ออกยังฮะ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 
เอากลับเลยเอากลับเลย
ตำรวจครับออกยังครับตำรวจครับ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วครับเอาแล้วครับ
หมูดับแน่พวกมึงเนี่ย ไอสัตว์ เจ เค เอ้ยตำรวจบุกบ้าน เจ เค น้อยจังไอสัตว์มึงดู
เจอคันนึงก็ลาดคาสิโนแท็ก
คุณตำรวจครับคุณไปบอกพระเจ้าสร้างสร้างสถานีตรงนี้ก็ได้นะครับผมอนุญาตนะ เอาจริงๆอ่ะผมอนุญาตนะ
รถรถมันบักรถมันบัก
ผมอนุญาตตำรวจสร้างสอนอหน้าบ้านผมได้นะครับ
เออสร้างสาขาย่อยก็ได้เบิกของเบิกอะไรที่เนี่ย เออเบิกของเบิกอะไรที่เนี่ยได้เออแล้วมันสร้างบ้านใหม่ เจ เค ไปเลย เนี่ย เออ
ส่งอีกคนนึงพี่มาส่งอีกคนนึงตำรวจซีแปดมาส่ง
เฮ้ยใครอยากได้รั้วป่ะเดี๋ยวกูทำรั้วหน้าบ้านให้มึงเอาไหม
เอาเอาสิบล้านเอา
ล้านไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้ว
ล้านไม่ไหว
ไอ้บ๊อบ
ไหนก็มาแล้วไปสุดเลยแล้วกันไอ้สัตว์
กูได้คุก
หมอมันรถมันพังแล้วอยู่ตรงข้างกระลาดอะไอ้ตรงที่มันจอดอะ
พี่ตำรวจเล่นผมอยู่พี่ผม
ได้อยู่ไหนแล้วเจอ
สองตัวเลยสองตัวเลย
แล้ว
กูลงไปกูพี่ตูลงไปหรือว่าพี่ตู
แล้วเจอแล้วเจอแล้ว
พี่พี่พี่
โอเคจะได้ไปอยู่
สองตัวกำลังซ่อมรถอยู่กำลังซ่อมรถ
รถอะไรพี่
เนาะ
ยิงเลยไงอุ้มเคสเดียวไม่
ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยตำรวจเนี่ยไอ้สัตว์
ไหนบ๊อบอยู่ไหน
อยู่ข้างหน้ากระดาษครับพี่เอออยู่ข้างหลัง
ทนก็ทนไอ้เหี้ยกูแล้วไปทนคนนึง
ตลาดกลางตลาดนะคาเดโน
เปลี่ยนเอ่อเปลี่ยนอาชีพ
แล้วมันอยู่มันวิ่งอยู่หน้ากระดาษอ่ะมันวิ่งอยู่หน้ากระดาษอ่ะ
แอดมินครับ
แล้วแล้วผมยางแตกแล้วหนึ่ง
ครับผมคุณลุงสุดหล่อ
เพิ่มรั้วครับเฮ้ยเพิ่มประตูเนี่ยประตูครับ
หน้าหน้าหน้าบ้านใช่ไหมครับ
ใช่ครับเลขอะไรครับ
กระเป๋าสองครับ สิบ เอ็ม ลดสิบห้าแต้ม
นะครับ สิบ เอ็ม ครับ
ไม่ใช่นี่หมื่นเดียวครับลุงครับ
โอนมาคืนด้วยครับหมื่นหนึ่ง
โอเคครับกระเป๋าอะไรครับ
กระเป๋ายี่สิบอันนี้อันนี้อันนี้แต้มแต้มผมพอหรือเปล่าเช็คแต้มให้ก่อนดี
พอครับพอพอครับพอครับผมเช็คเรียบร้อยแล้ว
โอเค
ครับผมเดี๋ยวผมแจ้งสถาปนิกให้ครับ
หลังลีได้ไหมหลังลีได้ไหม
หลังลีได้ไหมเดี๋ยวผมแจ้งสถาปนิกก่อนครับสักครู่ครับเดี๋ยวผมตอบให้ครับ
แล้วงานไวหน่อยสิ
ตำรวจไปไล่เคส
เฮ้ยกูจ่ายเงินสร้างรั้วไปแล้วนะสิบล้านไอ้สัตว์เงินส่วนตัวด้วยนะเนี่ยรู้ป่ะไอ้เหี้ย